รายการค้าวันที่ 13 มกราคม จ่ายค่า อบรมโปรแกรมบัญชีให้กับบริษัท ซีโอแอล จำกัด มหาชน เป็นเงินสด 10,000 บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่ 3000 ทำการหักภาษี ณ ที่จ่าย ตามมาตรา 3 เตรหักภาษีอัตรา 3% ในรายการค้าวันนี้จะมีการเพิ่มฐานข้อมูลนะคะ จะทำงานในระบบ ซื้อ ไปที่ Workflow ค่ะ Invoice บริการนะคะ ซื้อสดค่ะ กดโอเคค่ะ นี่กดเพิ่มนะคะ เลขที่อ้างอิงนะคะ 3000 นะคะ วันที่ค่ะ เป็นวันที่ 13 มกราคม 59 ค่ะ แล้วก็ชื่อผู้ขายนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ บริษัท ซีโอแอล จำกัดนะคะ กดโอเคค่ะ แล้วก็รายการสินค้านะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เราเลือกที่ บริการนะคะ หมายเลข 3 ค่ะ รหัสนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ จะเห็นว่าไม่มีอะไรขึ้นมานะคะ เราเพิ่มค่ะ F3 ค่ะ เพิ่มต่อจากเดิมนะคะ เป็น E-05 นะคะ ค่าอบรมโปรแกรมบัญชีนะคะ ราคาทุนมาตรฐานนะคะ 10,000 บาทค่ะ รหัสกลุ่มสินค้านะคะ เราจะแก้เป็น ใส่จุด Enter เพื่อเพิ่มนะคะ F3 เพิ่มค่ะ เป็น 02 นะคะ ค่าจ้างและบริการค่ะ ค่ะ F10 บันทึกนะคะ แล้วก็เลือกที่ 02 ค่ะ ไปที่หน้า 2 นะคะ หน่วยนับมาตรฐานค่ะ ใส่จุด Enter ค่ะ อันนี้เราจะเพิ่มนะคะ เป็น 4 ค่ะ ครั้ง F10 บันทึกค่ะ แล้วก็เลือกนะคะ ก็ไปที่หน้า 3 ค่ะ ตรงนี้ใส่ 10,000 นะคะ ค่ะ แล้วก็ F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามนะคะ ยังไม่ระบุ BOI นะคะ ให้กด yes ค่ะ แล้วก็เลือกที่ค่าอบรมโปรแกรมบัญชีนะคะ จำนวน 1 ครั้งค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้เรามีการหักภาษีณที่จ่ายนะคะ เปลี่ยนจากตรงนี้จาก N เป็นตัว Y นะคะ ค่ะ จะขึ้นมาให้นะคะ เราเลือก เพิ่มที่ เลขที่อ้างอิงนะคะ เป็น 3000 ค่ะ แล้วก็มาที่เงื่อนไขการหักภาษีนะคะ ใส่จุดนะคะ จะขึ้นมาให้แถบขวามือนะคะ ใส่เลข1ค่ะ แล้วก็ภาษีหัก ณที่จ่ายตามมาตรานะคะ ใส่จุดค่ะ จะขึ้นมาให้ตรงขวามือนะคะ เป็นเราเลือกเลข1ค่ะ มาตรา3เตรนะคะ แล้วก็ ประเภทเงินได้นะคะ อันนี้เราจะใส่คำว่าค่าอบรมโปรแกรมบัญชีค่ะ อัตราภาษีนะคะ เราจะใส่เลข3ค่ะ ค่ะ อันนี้โปรแกรมก็จะคำนวณมาให้แล้วนะคะ เป็น 300 บาท กด F10 Save ได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ F10 บันทึกค่ะ ระบบจะขึ้นมาให้นะคะ เป็นเดบิตซื้อสด 10,000 บาท ภาษีซื้อ 700 บาท เครดิตเงินสด 10,400 บาท ภาษีหักณที่จ่าย 300 บาทนะคะ F10 บันทึกค่ะ ระบบจะถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่นะคะ เราไม่ต้องการพิมพ์ค่ะ ถ้าไม่ต้องการบันทึกต่อกด F7 ออกได้เลยนะคะ